เลี้ยวซ้าย
เอ้า ทำไมมันให้เลี้ยวขวา ไปก่อน บอกให้เราเลี้ยวซ้าย แต่ป้ายบอกให้เลี้ยวขวา เฮ้ย พาเรามาวัดเหรอ เอ้า ไม่มี ทำไมเป็นอย่างนี้ เฮ้ย เป็นวัดที่ไม่ได้ตั้งใจจะมาแล้วเนี่ย เขามันเขาบอกว่ามันไม่ใช่ที่เที่ยวไง เป็นที่แบบปฏิบัติธรรมอ่ะพี่หมี เออ ก็กลับรถแหละ
กลับรถแล้วเลี้ยวขวา
คือเจดงเจดีอะไรไม่มีเลยอ่ะ เพื่อนๆ จี พี เอส มันพามาวัด เราจะไปอ่างเก็บน้ำห้วยตาดข่า แต่มันให้เรามาวัดค่ะ วัดนี้ชื่อวัดถ้ำเต่านะ แต่ว่าไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นวัดวัดที่ปฏิบัติธรรมเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นที่แบบมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ก็เลยไม่ไม่ลงดีกว่านะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นวัดสายวัดป่า ก็ไม่มีเจดีย์ด้วยเนาะใช่ไหมพี่หมี มีศาลาแล้วก็มีโรงครัว สรุปแล้วก็คือแวะเข้ามาวัดนะคะ เขาจะไม่มีพวกเจดีย์สวยๆให้ดูเนาะเพื่อนๆ
เลี้ยวซ้าย
แต่ว่าเป็นวัดที่เหมาะกับมาปฏิบัติธรรมนะคะ อยู่ในป่าเลย
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวขวา
เนี่ยค่ะ เนี่ยก็จะคล้ายๆวัดป่าบ้านตาดแหละเนาะ ก็เป็นวัดสายป่า
เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ
จี พี เอส นี่แบบประจำเลย อันนี้น่ากลัวมาก เรามาอ่างเก็บน้ำห้วยตาดข่า เขาบอกว่ามันมีที่ล่องแพด้วย จอดที่ใดดี
มาแล้วค่ะเพื่อนๆ อ่างเก็บน้ำห้วยตาดข่าเขาบอกว่ามีที่ล่องแพด้วย อยู่เข้ามาลึกมากเลย อ่างเก็บน้ำห้วยตาดข่าค่ะ จะมาล่องแพกัน แพเขาจะใช้ลอกเนาะลากไป แล้วเวลาหมดเวลาก็ลอกลากกลับ ชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงแรกสองร้อยห้าสิบ เออไม่ใช่ ชั่วโมงแรกร้อยห้าสิบ ชั่วโมงที่สองหนึ่งร้อยบาท เนี่ยค่ะ เราก็จะนี่แพเราที่เราจะไป แล้วก็เวลาเขาให้มันลอยไป กลางน้ำก็จะใช้ลอกดึงออก แล้วพอเข้ามาก็จะเป็นลอกดึงเข้า อ้าวคุณหมีตามไปเลย เล่นน้ำก็ได้นะ แต่เราไม่ได้เล่นนะคะ เราแค่มานั่งกินข้าว พี่หมีมีอุโมงค์ด้วยนะพี่หมี คืออุโมงค์เนี่ย ก็ทำดีนะ ตกลงว่าได้เอาพอแพ้กันเราบอกค่ะ เปลี่ยนแพ้ไหม ล่องแพที่ตาดคา นี่ก็จะเป็นภูเขา อ่างเก็บน้ำเหมือน อ่า เหมือนเขื่อนเล็กๆอะค่ะ อันนี้จะเป็นสันเขื่อน อันนั้นกำแพงตรงนู้นอะ เป็นวัดนะ น่าจะเป็นวัดถ้ำเต่าที่ จี พี เอส พาเราเข้าไปอะค่ะ พาเราเข้าไปแต่ไม่มีทางออกเนาะ <laughs> จี พี เอส ก็เลยต้องขับวกกลับมาอีก อ๋อ มาถึงแพแล้ว แพเรา โอ้ ถ้าหนูยัด ถ้าหนูยัดมาด้วย หนูยัดเล่นน้ำ
เสียเลย
สั่งอาหารจังไดค่ะ
ครับมีมีลูกอะไร กิน
แล้วเราก็โทรไปสั่งเอาบ่
ครับโทษเลย
โอ้ ค่ะ
มันมีสามเบอร์อยู่เบอร์หนึ่งเบอร์ที่
ของผู้ใดก็ได้แม่นบ่
ครับสามเบอร์
จ้า ขอบคุณจ้า
ลั่นใช้กันเอง
ค่ะ
พระเจ้าที่ของที่เรียกมาส่งเลย
เอ่อ
มันเขาวาง
แล้วเวลาเพิ่นแพ้ไปเพิ่นก็ดึงลอกแม่นบ่ค่ะ
การดึงเอาเลยพระเจ้าดึงกันละ
เอ้า ดึงหม้องใด
นี่เด็ก
เอ้า เจ้าก็บอกได้แม่เนาะเฮ้อ คันบ่บอกก็ไปบ่เป็นเดะนี่
เดี๋ยวว่าไอ้บอกยาก
ดึงยากบ่
บ่ยากนี่แบบค่อย
มันบ่หนักบ่
ค่อยดึงไปเดี๋ยวค่อยสิลงไปเดี๋ยวค่อยลองมันให้
โอ้เจ้าเจ้าลงไปก่อนก็ได้
เออแล้ว
ป้าด ถ้าเทียมาผู้เดียวได้สิดึงได้
เดี๋ยวมันจะไปเอาเด้ไอ้หน้ามันดึงค่อยจะเข้าได้ก็เข้าได้นะ
อ๋อ
จะไป
เฮา เฮาดึงไปทางนี้บ่ค่ะคุณลุง
ครับ
ดึงไปทางนี้ อ้าว
มามาเขาก็ไปดึงหันหลังไปขึ้นก็มา
นึกว่าดึงให้ อันนี้ดึงเองต้องสั่น ระบบบริการตนเอง
ไปจะเข้าได้ก็เข้าเอาเลยนะ
เอ้า ถ้าเทเพิ่นมาส่งอาหารสิส่งได้บ่นี่
ไปที่ขี้ขี้เรียมาส่งเจ้าของเจ้าเลย
อ๋อ ลงไปฮอดพุ่นเลย
ครับเรียกเขาเจ้านี่ได้
อ๋อ โอเคค่ะ
นี่ถ้ายัง
แพ้เก่าเนาะ แพเก้า แต่ว่าต้องลากลากเองนะคะ <laughs> โอ้แต่ยีตนสัตว์
นั่นดึงใช่จากนั้น
เอาละพี่หมี
จับลงเจ้ากลมลงมาจังมึงเออ
จ้า โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> ดีดี
ตั้งแล้วก็จะไปที่แค่ที่เรียกมาส่ง
จ้า
ตั้งอาหารตั้งเด็ก
มันบอก คุณตามันบอกไปตำเพิ่นแมันบ่ ของไผของมันเนาะ โอ้ จ้า ขอบคุณจ้า เฮ้ยเพื่อนเพื่อน <laughs> เพิ่งรู้ ว่าต้องสสาวเอง คือเขาบอกว่าจะไปแค่แค่ไหนก็แล้วแต่เรานะคะ ว่าเราจะไป ติดอะไรปะ เดี๋ยวนะเขาดูให้ มากันแค่สองคนเอาไปได้ละ นี่นะคะลอก <laughs> เอาเอาเอา หนักไหมพี่หมี แพหนักไหม อุ้ยเย็นสบายอ่ะ อากาศดีมากเลย นี่ค่ะ สั่งข้าวก่อนไหมหิว <laughs> เดี๋ยวค่อยถ่ายเนาะ ตอนนี้คือ เรามาแค่ตรงนี้เองนะคะ <laughs> คุณหมีหมดแรงสาวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะลองไปสาวอ่ะ สาวออกใช่ไหม เขาจะมีแรงไหมขนาดตัวยังไม่มีแรงเลย สาวอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ มันกระดึบไปไหมพี่หมี เออ มันก็ไปอยู่นะ แต่ทำไมแพไม่ขยับ หึ มันเราต้องสาวไปข้างหน้าไหม ทำไมแพไม่ขยับอ่ะ โอ้ย เพื่อนๆอ๋อไปอยู่ มันไปช้าๆ น้ำมันไม่ค่อยใสเท่าไหร่เนาะ แต่ไม่รู้ลึกหรือเปล่า พอแล้ว <laughs> โอ้ มันไปอยู่ มันกระดึบไปอยู่ เขาใช้แรงงานลูกค้ามากเลยนะ <laughs> เพื่อนๆ <laughs> พอแล้ว เหนื่อยมาก ล้างมือกล่อง แต่น้ำ น้ำไม่ใสนะ แล้วก็ แล้วก็มีกลิ่นคาวด้วย มันน้ำแบบ น้ำมันน้อยเนาะ น้ำมันแบบว่าหน้าแล้งอะ ฮะ ใครโทรมา ไม่ใช่ของเราใช่ไหม คือ บรรยากาศดีมากเลยเนาะ ถ้ามาหน้าหนาวน่าจะดีนะพี่หมีน่าจะหนาวอ่ะ โอ้นี่ของเราจะแพเราจะเริ่ม แซงแพข้างๆแล้วนะ มาเล่นน้ำด้วยก็ได้ แต่น้ำไม่ใสแล้วก็มีกลิ่นด้วยคาวๆนิดนึง เขาน่าจะมีให้ให้พายแบบพายเรือด้วยเนาะ เรือคายักเล็กๆอ่ะ พี่จะโดดเหรอ อย่า ตัวไม่มีชุดเปลี่ยนนะ ตอนนี้รออาหารค่ะ นี่ เราอยู่ตรงนี้เลย ไม่ไกลจากตรงนู้นเลย คือถ้าอยากไปไกลก็ต้องสาวไปเองนะคะ สามารถไปถึงนู้นได้เลย แต่เราไม่ไป เราอยู่ตรงนี้ อันนี้แพคนอื่น เด็กๆก็เยอะเลยมาเล่นน้ำกัน อ่างเก็บน้ำห้วยตาดข่า ล่องแพที่อำเภอ อ่า อำเภอหนองบัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวดูข้อ ระเบียบข้อปฏิบัติในการใช้แพ ห้ามทิ้งขยะ ห้ามเล่นการพนัน อย่ารบกวนคนอื่น ห้ามลงเล่นน้ำโดยไม่สวมชูชีพ ห้ามเด็กอายุสิบสองลงแพโดยไม่มีผู้ปกครอง ห้ามลงแพเกินสิบสองคน ห้ามทะเลาะวิวาท หากฝนตกหรือลมแรงต้องนำแพเข้าฝั่ง ก่อนขึ้นจากแพตรวจสอบทรัพย์สิน เครื่องดื่มเบียร์ห้ามนำมาเกินหนึ่งลัง เหล้าห้ามนำมาเกินหนึ่งคน เอ้ยหนึ่งกลม คือน่าจะต้องไปซื้อนะคะ ห้ามเอามาเยอะ เสื้อที่ทางแพให้บริการลูกค้าถ้าชำรุดลูกค้าต้องรับผิดชอบ ห้ามประกอบอาหารบนแพ โอเค เข้าใจ ตามนั้น เฮ้ย เหมือนแพมันขยับ เรารออาหารกันอยู่นะคะ เราไม่เล่นน้ำแต่เราจะแอบดูชาวบ้านเขาเล่น <laughs> น้องๆเขาเล่นน้ำกัน น่าสนุกเนาะ น่าสนุกเลย แต่ตอนนี้อาหารเรายังไม่มา หิวข้าว
เหมือนอาหารจะมาแล้วนะเพื่อนๆนะอาหารเขาก็จะมาส่งแบบเราโทรไปสั่งใช่ไหม แล้วเขาจะพายเรือมาแบบนี้ พี่คนที่พายเรือมา คนนั้น <coughs> พี่รีบมาหน่อยหิว บ่ายสองแล้วหิวข้าว อ่ากระดึบกระดึบมาแล้ว ค่ะหิวมากเลย <laughs> จ่ายตังค์เลยไหมคะ โอเค เท่าไหร่คะพี่ มีหยิบตังค์ให้พี่เขาหน่อย เนี่ย พี่เขาจะส่งอย่างนี้ค่ะ อาหาร นั่นแหละ เอาแกะ แกะ เอาให้พี่เขาเลย สองร้อยสิบบาท ก็ไปอย่างนี้เลยเนาะ
ครับผม
เวลาลูกค้าเยอะๆยังไงจะส่งไว้เนี่ย
ก็
มีหลายลำเหรอ คนส่ง
ไม่ครับคนเดียว
อ้าวเหรอ
ลำเดียวแหละแต่
ก็มาทีเดียว รวบรวมออเดอร์
ตอนสงกรานต์ผมจะไม่ได้ขึ้นไปหน้าร้านเลยครับ
อ๋อ ลงมาอย่างนี้เลยตลอดเลยใช่ไหม
ก็มีน้องชายเอาของมาลงผมก็ส่งส่งส่งแต่ตอนหน้าเทศกาลร้านค้ามันมีครบ
อ๋อ
มันขึ้นมาสี่ร้านห้าร้าน
อ๋อ อ๋อ ช่วงนี้ก็น้อยเพราะว่าคนไม่เยอะ
ครับเกษตร ส่วนมากมีแต่เกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าฝนตกกับพากันหนีไปเฮ็ดเวียกเจ้าของ
อ๋อ อ๋อ อันนี้เขาเปิดหน้าฝนเขาก็เปิดอยู่ป่ะจ๊ะ
บ่รู้ครับว่าเพิ่นมาซุ่มกันว่าไงจะคุยกันมาว่าว่าสิเปิดให้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ปกติเขาเขาจะเปิดหน้าหน้าหนาวกับหน้าหน้าแล้งอันบ่เอ้ยหน้าเมษาเนาะคนมาเล่นน้ำเนาะอันบ่
แต่กี้นี่เปิด
จ้ะ
ตอนที่คนคนเก่าบริหารเขาเจ้าก็เปิดเขาเจ้าหยุดตั้งแต่หน้าฝนนะครับหน้าลงหน้า
อ๋อเพราะว่าหน้าฝนคนก็
แต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยนชุดใหม่เข้ามาบริหารแล้ว
ก็บ่รู้ว่าสิเป็นใด
กับ กับประชุมกันว่าก็สิปิดจากจากช่วงหน้าฝนละเล็กน้อย
ค่ะ
คันคันเราปิดเลยนี่มันสิซบเซามันจะได้บ่ซ่อมหลาย
โอ
แต่คัน้เราดูแลเรื่อยๆมันสิบ่ซบเซานะ
ถึงคนจะบ่ค่อยมาแต่ว่ามันก็เราก็ดูแล
ครับเอา
แต่คิดว่าคนก็มาเรื่อยๆอยู่ดอกมั้งอืม
แม่นอยู่ครับแต่ว่าเพราะว่าสองสามปีที่แล้วหลังจากเลิกโควิดมาแล้วที่เขาคลายล็อกเขาเจ้าเปิดอ่างคือเก่ากัน
เออ จ้ะ
ฮอดหน้าฝนก็มันก็มีขึ้นมาคือเก่าแต่ว่ามันก็ส่วนน้อยแต่ว่า
ค่ะ
คันเราบ่ขึ้นคันเราบ่เปิดเลยมันก็สิเริ่มซบเซาครับแม่นแต่คันเราดูเรื่อยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่เรื่อยๆมันก็สินี่แต่ว่าว่าหน้าฝนว่าสิพากันหว่านหว่านปอเทืองกับ
ผุพังไปเนาะ อืม ได้ อ๋อ
อิหยังว่าสิปรับภูมิทัศน์
ข้างล่างบ่ให้มันงามๆบ่หัวเทือง
แม่นครับแล้วก็หน้าหนาวก็สิปลูกพวกดอกไม้พวกหยังก็
เออดี
เฮ็ดเป็น กินกับข้าวในแพ
เออ
มีแบบแบบมีกาแฟมีกินกับข้าวในในแพอาจจะเป็นพวกเนื้อย่างหรืออิหยังจิ้มจุ่ม
อ๋อ อ๋อลองลองเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งแม่นบ่
แม่นครับผมแต่เพราะว่ายังบ่ทันได้ประชุมกันอยู่นะครับ
โอ้หน้าหนาวน่ากินอยู่พวกอันร้อนๆเนาะ
โอ้แต่ขนาดหนาวนี่พี่มานี่ก็งามเลยครับหน้าหนาวครับเพราะว่ามันสิมีหมอกมีอายหมอก
แม่นบ่ อ๋อ เออเออเดี๋ยวสิมาให้ดอกขอบคุณนะจ้า
ครับผม
จ้าอ๋อดีจังหน้าหนาวหน้าแล้งแต่ว่าหน้าฝนยังไม่สรุปว่าจะเปิดกันหรือเปล่านะคะสรุปใจความที่พี่เขาบอกเนาะว่าจะเปิดอาจเพราะว่าปกติจะปิดหน้าฝนเพราะว่าชาวบ้านที่มาดูแลเขาจะไปทำนากันนะคะแต่ผู้เอ่อมันมีกลุ่มใหม่ที่มาบริหารก็เลยยังไม่รู้ว่าจะประชุมกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะทุกคนดูหิวข้าวนะแต่ไม่สั่งข้าวมากินก็จะสั่งยำแล้วก็ตำขนมจีนแล้วก็มีผัดกะเพราเมื่อกี้ร้อยเท่าไหร่นะพี่หมีร้อยสิบบาทสองร้อยสิบบาทเนาะอันนี้ร้อยหนึ่งถ้าจำไม่ผิดอันนี้หกสิบบาทอันนี้ห้าสิบบาท โอเค
บ๊ายบาย ไม่ได้กิฟต์ตอนโดด
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บาย